สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ผู้ติดตามและสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ วันนี้ ผมมีของมาฝากนะครับ แล้วก็มีเทคนิคเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆนำมาฝากกันนะครับ เนื่องในวันสงกรานต์นะครับ กระจกหักนะฮะกระจกมองมุมอันเล็กๆหักนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ การเล่นสงกรานต์นะครับ บางทีอาจจะพลาดพลั้งนะครับ อาจจะด้วยสาเหตุอันใดนะครับ ไปคว้าเอากระจกมุมมอง ข้างอันเล็กๆนะครับ ที่อยู่แก้มด้านซ้ายของรถนะครับหักนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าผมมีวิธีการซ่อมยังไงนะครับ ใช้ ชิ้นงานนะครับทำความสะอาดให้ดีนะครับแล้วก็ใช้ กาวร้อนนะครับหยอดเข้าไปก่อนหยอดให้ชิ้นงานมันติดกันนะครับ เมื่อหยอดชิ้นงานติดกันแล้วครับเราก็จะเอา ผงวิเศษนะครับผงชนิดนี้เป็นผงที่ ไม่มีใครอยากใช้กันนะครับเป็นผงแบบ แห่งความขี้เกียจไม่อยากจะใช้นะครับเพราะว่าถ้าใช้เนี่ยมันจะมีความเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยตอนสุดท้ายนะครับว่ามันเป็นผงอะไรนะครับ เอาผงพิเศษนี้ครับโรยลงไปนะครับโรยลงไปแล้วก็ใช้กาวร้อนนี่ครับหยอดตามนะครับเป็นการประสานมันนะครับ แต่ตอนที่เอากาวหยอดเนี่ย จะต้อง ปิดจมูกดีๆนะครับเพราะว่ามันมีกลิ่นเหม็นมากแล้วก็มันมีความร้อนด้วยนะครับ เมื่อกาวร้อนหยอดใส่ผงขาวๆที่ว่านี้ผมเรียกว่าเป็นผงวิเศษนะครับ มันจะเกิดปฏิกิริยาทางเคมีนะครับมันก็จะทำให้ ร้อนขึ้นนะครับมีอุณหภูมิร้อนขึ้น ชิ้นงานเราจะมีความร้อนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแล้วกลิ่นมันจะรุนแรงมากฉะนั้น ผู้ที่แพ้ สารตัวนี้ ที่แพ้ กลิ่น ของสารตัวนี้กับ กาว ร้อนเนี่ย ก็ควรใช้ผ้าปิดปากนะครับหรือว่าใช้แมสปิดปากปิดจมูกไว้นะครับเพราะว่า กลิ่นของ กาวร้อนเมื่อถูกกับ ไอ สารสีขาวเนี่ยครับผงสีขาวเนี่ยจะมีกลิ่น เหม็นมากนะครับ ฉะนั้นแนะนำให้ใช้ ผ้าปิดจมูกปิดปากไว้นะครับผม ผมใช้ ลวดเชื่อมนะครับแทงชิ้นงานให้มันตรงรูนะครับแล้วก็หยอดกาว ชิ้นงานเนี่ย จะคืนกลับสู่สภาพแบบเดิมเลยนะครับ ไม่มีการคดไม่มีการงอนะครับ เราใช้ไกด์ในการนำนะครับ เมื่อโรยผงสีขาวเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้กาวร้อนนะครับ ละเลงที่หน้าผงสีขาวนะครับ เชื่อมประสาน ให้ชิ้นงานเนี่ยติดยึดแน่นนะครับ มันแน่นกว่าซีเมนต์เหล็กอีกนะครับ แข็งมากนะครับ เวลามันแข็งตัว แล้วเราก็ใช้มือค่อยๆหมุนเอาเหล็กนะครับ ออกจากชิ้นงานนะครับ เพราะว่าเราจะต้องอาศัยรูน็อตเดิมด้วยนะครับ ฉะนั้น เวลาประสานเสร็จเราก็หมุนให้ ลวดเชื่อมเนี่ยครับ ออกจากชิ้นงานนะครับ รูมันก็จะตรงนะครับ ฉะนั้นเวลาเราใส่กลับคืนเนี่ย มันก็จะตรงเหมือนเดิมนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ประกอบน็อตยึดกับโครงล่างนะครับ เพื่อจะทดสอบดูความแข็งแรงอีกทีนะครับ ผมการันตีได้เลยนะครับว่าวิธีนี้ เป็นการทำให้ชิ้นงานที่เป็นพลาสติกนะครับ ย้ำนะครับเป็นพลาสติกเป็นไฟเบอร์ เป็นกันชนรถก็ได้นะครับ ประสานกันแน่นมากเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะตกแต่งนะครับ เราก็ใช้หินเจียเจียนะครับ หินเจียเจียปุ๊บเนี่ย รอยที่มันประสานเนี่ยมันก็จะเรียบนะครับ สามารถที่จะโป๊ทำสีได้นะครับ ฉะนั้นผมก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับ FC แฟนคลับของช่องของผมนะครับ แล้วก็ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูทดสอบความแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จผมจะบิดให้ดูนะครับว่ามันแข็งขนาดไหนนะครับผม ดูความแข็งแรงนะครับ เวลาเราประสานเสร็จนะครับ เราบิดเนี่ยบิดได้เลยนะครับ รถคันนี้ กระจกมองมุมมันหักนะครับเป็นการซ่อมนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ที่ติดตามผมนะครับอย่างเหนียวแน่นมาโดยตลอดนะครับ เนื่องในวันนี้วันที่ 13 เมษายน 2562 นะครับเป็นวันมหาสงกรานต์นะครับผมและทีมงาน ช่างแบ่งปัน Channel นะครับ ขอให้ FC แฟนคลับนะครับที่ติดตามผมมีความสุขนะครับสนุกสนานกับ เทศกาลมหาสงกรานต์นะครับ ผิดพลาดพังพลาดหรือว่าทำความเสียหายกับชิ้นส่วนของรถยนต์ก็ให้อภัยกันนะครับ มันซ่อมได้ทุกชิ้นนะครับฉะนั้นเที่ยวสงกรานต์ให้สนุกนะครับแล้วก็ ยังไงก็อย่าลืม สนับสนุนช่องผมนะครับเพียงแค่กดไลค์ กดแชร์กดติดตามนะฮะกดกระดิ่งด้วยนะครับสารสีขาวนะครับที่ผมจะเฉลยนะครับมันมีขายที่ร้านสะดวกซื้อนะครับ ร้าน ขายชำทั่วไปก็มีนะครับรวมถึงซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีนะครับ ราคาซองละ5บาท ถึงซองละ100กว่าบาทนะครับ เป็นสารที่เราไม่ค่อยอยากจะใช้กันนะครับก็คือเป็นผงซักฟอกนะครับนะหรือว่าแฟบนั่นเองนะครับแล้วก็กาวร้อนนะครับ20บาทนะครับ เบ็ดเสร็จ2ชิ้นก็25บาทนะครับเพียงแค่25บาท เราก็ซ่อมแซม อุปกรณ์รถคันโปรดของเราให้กลับคืนสภาพเดิมโดยที่ไม่ต้องซื้อในราคาที่สูงนะครับยังไงก็ ถ้าคลิปมีประโยชน์นะครับยังไงก็แชร์บอกต่อๆกันนะครับ ทำให้สงกรานต์มีความสุขนะครับ สวัสดีนะครับ